ไม่แข็งอ่ะมืดทำไมมืดแข็งอ่ะ มันมืดถึงแข็งอ่ะ กูว่าสมบัติช้างน้อยจำไว้มืด มึงเอามึงเอาอันเนี้ยลงไฮไลท์มึงให้กูด้วยนะ
เด็กวัดแบบเด็กวัดเตรียมเฮอ่ะ
มีโพลีตั้งแต่เป็นเป็นชื่อเก่าอ่ะ
ตรวจเสร็จแล้วนี่ผมต้องไปทำอะไรต่อแบบ
ไม่ต้องทำอะไรต่อครับก็ถ้าโป่งก็แค่ปลด
โอเคครับ
รอดก็เล่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวเขียวนะเดี๋ยวเดี๋ยวหัวเขียวเราเจอกันนะ
กูว่าสมบัติช้างน้อยจำไว้มืด ตื่นมานี่กูเจอมึงโดยเพาะเลยเหรอ
เออมึงต้องเจอกูไปอีกยาวเว้ย
ทุบสักครู่
อุ้ยมึงอยากอยู่ในไฮไลท์กูแน่มึงเนี่ย
กูไม่ได้ลึกลับแค่ทำอะไรปุ๊บปั๊บลอยพูดไม่เข้าหูอยู่ใกล้กูลุกซัดจุดเดิมกันทุกวัน everyday กู move ลัก
นี่มึงอยากอยู่ในไฮไลท์กูแน่
หรือเป็นอาวุธมนุษย์ยักษ์กูไม่ได้ลึกลับแค่ทำอะไรปุ๊บปั๊บลอยพูดไม่เข้าหูอยู่ใกล้กูลุกซัดหน้าไม่ห่างจากตีนเดี๋ยวกูเข้าไปลุกงัดกูนับหน้ามึงทุกยุคยันทุกทศวรรษ
สวย
ดูที่นาฬิกาเวลาได้พากูมาเดินทางข้ามการเวลามาหยุดที่ชานชลาของปานามาผลจากกันพยายามมานานขายวิญญาณให้แม่ค้าหมูมากกว่าหกหลักสตางค์เป็นศาสดาถ้ามึงอยากเกิดไม่ใจก็เชิญถ้าเกิดมึงอยากสตาร์ดีจะเป็นวันนี้ถ้ามึงก็ตีนต้องขอโทษกูครับพี่ตอนนี้เชียงใหม่เลยมาโผล่ที่ภูเก็ตคอนโดที่กรุงเทพฟรีสไตล์เป็นมาที่ฟรีไม่เคยฟรีให้ได้บอมเพย์ทำมาลงดีกูใช้ลูกซองเล่นกูไม่ได้แรปกูไม่แรปมาของเล่นกูไม่แรปมาคอนเทนต์กูแรปมาของไม่ได้ลึกลับแค่ทำอะไรปุ๊บปั๊บลอยพูดไม่เข้าหูอยู่ใกล้กูลุกซัดจุดเดิมกันทุกวัน
เร็ว
everyday กู move ละกูเป็นระเบิดที่พร้อมปะทุหรือเป็นอาวุธมนุษย์ยักษ์
ไป ไอ้เย็ดแม่เคลียร์พื้นที่เรียกเคลียร์พื้นที่
ไม่เข้าหูอยู่ใกล้กูลุกซัดหน้าไม่ห่างจากตีนเดี๋ยวกูเข้าไปลุกงัดกูนำ